อาจารย์ปานเทพเปิดหลักฐานใหม่คดีแตงโม แผลและลิ่มเลือดบอกชัดๆว่าจุดจุดจุด รายการ News Hour ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต ในฐานะผู้ดำเนินรายการเปิดเผยว่า ได้รับหลักฐานใหม่คดีแตงโมจึงนำมาเปิดเผย โดยหลักฐานดังกล่าวเป็นแผลบริเวณต้นขาขวาด้านใน ที่ศัลยแพทย์ผู้นำหลักฐานมามอบให้เปิดเผยว่า วันแรกที่เห็นผ้าคลุมได้เห็นลิ่มเลือดออกมาด้วย ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมมาว่า ถ้ามีการเกิดบาดแผลในน้ำเกลือ แรงดันออสโมซิสเท่ากับร่างกาย เซลล์จะไม่แตก แต่ถ้าเค็มมาก น้ำในร่างกายจะถูกดูดออกจนน้ำในร่างกายเหี่ยว อันนี้คือกรณีน้ำทะเล แต่ถ้าเป็นน้ำจืด เซลล์นั้นจะดูดน้ำจนเซลล์แตก ไม่มีทางเกาะเป็นลิ่มเลือด ซึ่งเคสของแตงโมนั้นมีการอ้างว่าพลัดตกและจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นน้ำจืด ซึ่งถ้าเป็นลิ่มเลือดนั้นจะต้องใช้เวลานานและเกาะที่ผ้าห่อบริเวณร่างกาย ซึ่งการที่เป็นลิ่มได้แสดงว่าแผลนี้จะต้องเกิดขึ้นบนบก และการเกิดบนบกนั้นจะต้องใช้เวลา สอง นาทีขึ้นไป ถึงจะเกิดลิ่มเลือดได้ บอกเลยแหละค่ะว่าคดีคุณแตงโมถูกพูดถึงอีกครั้งเป็นที่น่าสนใจของแฟนคลับจำนวนมากเลยแหละค่ะ อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณแตงโมได้รับความเป็นธรรมค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ